สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผม ครับ วันนี้เราก็มีบอนสีมาสวยๆมาแบ่งปันให้นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ น้องอยู่ในกระถางแปดนะครับผมนะฮะ เป็นน้องน้องเป็นใบหอกนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับผม ครับอันนี้ก็ใบหอกนะครับผม เป็นหอกด่างนะครับผม เริ่มต้นที่รับน้องมาเลี้ยงก็คือจะดำดุนะครับผมนะฮะ ดูนะครับ แล้วตอนนี้กลับกลายเป็นว่าไม่ดำอย่างเดียวครับ น้องเปิดด่างมานะครับ สามสี่ใบติดเลยนะครับผมนะครับ เป็นบอนใบหอกนะครับผม ครับ กระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมน้องอยู่ในกระถางแปดนะฮะ นี่ก็ มาด้วยกันนะครับผมนะครับสองกระถางนี้มาด้วยกันนะครับผมนะครับ ดูนะ กระถางนี้ก็ได้สามร้อยบาทนะครับผมนะครับแบ่งปันให้ที่สามร้อยบาทนะครับ น้องอยู่ในกระถางแปดเลยนะครับผม กระถางนี้ก็ ไม้ ตระกูลเดียวกับเจ้าชายมาวินนะครับผมนะฮะ อันนี้ใบอาจจะมี โดนความร้อนมากไปหน่อยนะครับผมอัดแดดนะครับนะฮะเดี๋ยวเอาไปคุณลูกค้าเอาไปไล่เอานะครับผมนะฮะ ไปดูแลนะครับผมจะปล่อยให้นะครับผม นะครับกระถางนี้นะน้องอยู่ในกระถางหกนะครับผมใบหอกนะครับ ครับได้อยู่ที่ น้องเป็นไม้พันธุ์แบบมีหูนะครับผมนะฮะมีหูใต้ใบ นะครับเปิดออกมานะฮะดูนะฮะ น่าจะเป็นตระกูลยักษ์นะครับผมนะฮะ ครับแล้วก็ ดูไม่ผิดคือน้องเป็นบอนป้ายอยู่แล้วครับไม้ด่างนะครับกระถางนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ ครับต่อมาก็กระถางนี้นะครับกระถางนี้เป็นบอน บอนที่ว่าบอนพันดุนะครับผมนะฮะ ดูนะฮะ เป็นบอนใบหอกนะครับ แต่ครั้นี้สามสี่ใบหลังมานี่ตั้งแต่ผมอัดแดดนะครับผม น้องเปิดด่างนะครับผมนะฮะได้ค้นพบตัวเองนะครับ นะครับกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับน้องอยู่ในกระถางแปดนะครับผม นะฮะไม้ลงหัวใหญ่แล้วละกระถางนี้นะครับผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ กระถางนี้ก็เป็นหอกนะฮะหอก หอกสะโพกใหญ่นะครับผมนะครับหอกสะโพกใหญ่นะครับ กระถางนี้นะฮะ ครับเป็นบอน ป้ายนะครับผมนะฮะ ไม้ด่างกัดสีว่างั้นเถอะนะครับผมนะครับ นะ กระถางนี้นะครับ โชว์กระดูกนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมดูนะฮะ คือน้องกำลังเปิดนะฮะนะฮะจริงๆน้องเป็นไม้พัน พันที่แบบพันดุๆนะครับผมนะฮะนะฮะพันสาย dark นะฮะ โชว์กระดูกแล้วก็ ป้ายกัดสีนะครับผมนะครับกระถางนี้สามร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ กระเบนนะครับผม หอกกระเบนนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะฮะ ได้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ กระเบน ต้นใหญ่นะครับ กระถางนี้นะครับ ไม้ด่างกระถางนี้นะครับ ครับได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมผมรับมาสี่ร้อยแล้วต้นนี้นะครับประมูลมาครับ ครับเป็นไม้ของสวน เอ่อ ดังๆในจังหวัดนนทบุรีนะครับ ด่างโคตรเทพเลยนะครับกระถางนี้เนี่ย ยังไม่มีเจ้าของอ่ะ กระถางนี้นะครับ กระถางนี้นะฮะ ลวดลายแบบนี้นะครับนะฮะ เป็นใบหอกนะครับ ครับได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ฝั่งนู้นเปิด
เทไม้เลย ครับคอยสักครู่นะฮะ สองกระถางนี้เป็น เป็นเอ่อ กิจรามันนะครับผมกิจรามันนะครับ น้องเปิดเปิดด่างมาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะครับกิจรามันนะครับผมนะครับ กิจรามันกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่ เขาขายกันได้ราคาดีนะครับกิจรามันนะครับ แต่ผมรับมา ไม่มีใครเห็นความสวยนะครับ คือน้องก็กำลังโตนะครับผมกำลังกำลังสวยนะฮะ เอาผมให้สี่ร้อยห้าสิบนะครับกระถางนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ ฟอร์มนี้เขาขายกันอยู่ หลักพันเลยนะครับ เพราะมันเป็นไม้ใหม่นะครับกิจรามันนะฮะ อันนี้เป็นแบบออกแผงหน่อยนะครับผมนะฮะ เขาโตขึ้นเขาสวยมาก นี่ก็โตแล้วฮะแต่เผอิญว่า ยังโตไม่เต็มที่นะครับผมนะฮะน้องยังอยู่แค่ โหอันนี้น่าจะด่าง ด่างจัดเลยนะกระถางนี้นะครับผม เอาสี่ร้อยห้าสิบเท่ากันนะครับกิจรามันนะครับผมนะฮะ ส่วนกระถางนี้ก็เป็นแยกหน่อนะบอนใบหอกนะครับผมนะฮะ ดูนะครับ กระถางนี้เอาไป หูไปป้ายด่างนะ เป็นแยกหน่อด้วย ครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไปสามร้อยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับแยกหน่อ นี่ก็ อีกหนึ่งกระถางนะครับที่เป็นบอลด่างนะครับผม นะฮะ อ่ะใครจะเอาผมให้นะครับผมนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับกระถางนี้นะครับผมขายขาดทุนเลยนะกระถาง อ่ะไม้ตัวใหม่นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับเป็นเอ่อ พุทธไทยสวรรค์นะครับผมพุทธไทยสวรรค์นะ ไม้ พุทธไทยสวรรค์นะครับผมนะครับเป็นบอลใบหอกที่สวยมากครับผม กระถางนี้นะครับให้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ให้เท่าเท่าทุนนะครับผม ขาย ครับเดี๋ยวมาดูไม้ราคาเบาๆนะครับผม นะฮะ ก็จะมีแสงแดดสะท้อนหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดเปิดฝั่งนู้นสักหน่อยไล่ อ่ะกระถางนี้นะครับผมนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับบอลใบหอกนะครับผมนะครับ เป็นเท้าทองอินนะครับผมนะครับ เท้าทองอินนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ กำลังเก่งเลยนะครับผมเท้าทองอินนะครับผมตาลายนิดนะครับผมนะครับ พ่อค้าก็อากาศร้อนนะแต่ก็ฝืนหน่อยครับผม นะฮะเผื่อพรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์ผมอาศัยว่าไปรษณีย์แบบ ส่งครึ่งวันนะครับวันเสาร์นะครับครับอันนี้นะฮะเท้าทองอินนะครับร้อยห้าเอ้ย หนึ่งร้อยบาทพอครับผมนะครับเอาร้อยห้าสิบ เนี่ยครับผมเท้าทองอินนะครับผมนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ นี่ก็ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ เท้าทองอินนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะฮะ สวยๆนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมนะฮะ ไม้หน้าสวยเลยนะครับเท้าทองอินนะครับผม หนึ่งร้อยบาทนะครับผม อันนี้เป็น เศรษฐีนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับผมนะครับ เศรษฐีพันล้านนี่กระถางสี่นะครับผมนะฮะเอาไปยี่สิบบาทนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้ผมอัพไปแล้วนะครับผม อัพอัพไปแล้วนะครับผมเท้าทองอินนะครับขอร้อยห้าสิบบาทนะครับอัพกระถางนะครับผมนะครับอัพกระถางไปแล้วนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับอัพกระถาง ห้าจุดห้า ไปแล้วครับผมนะ ต่อมากระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับด่างเหลืองนะครับผมนะครับไม้เมล็ดด่างเหลืองนะศิลานะครับผมนะครับห้าสิบบาทนะครับผม นะครับศิลาหุ้มทองนะครับเป็นไม้เมล็ดห้าสิบบาท ครับนี่ครับเป็น กระบี่ในร้อยเจนสองนะครับผมนะครับนะฮะ เขาจะมีแดงปนนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะกระบี่ในร้อยนะครับผม กระถางนี้นะครับผมเชียร์นะครับผมดูนะครับดูนะฮะ นี่คือเศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับ ใบแรกนี่ฮาร์ฟเลยนะครับผมนะครับ นะครับกระถางนี้ขอราคาหน่อยนะครับผมนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นชิ้นผ่าไม้เมล็ดนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ ไม้เมล็ดนะครับผมด่างสวยๆนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็ นะ ด่างสวยๆนะครับ เขาจะด่างออกเหลืองทองนะครับผมนะฮะและมีเม็ดสีนะครับกระถางนี้เอาไปหกสิบบาทนะครับผมนะครับ เอาแบบราคาไปต่อนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับเป็นเจ้าสาวนะครับผม กระถางนี้นะเปิดด่างมาขนาดนี้นะครับผมนะฮะเอาไปยี่สิบบาทนะครับผมนะครับ ครับนี่ไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะครับดูนะไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทนะครับจำราคาหน่อยนะครับผมนะครับผมขายตาม แค่ความรู้สึกที่เห็นนะครับนะฮะอ่ะโรสนะครับผมโรสใครยังไม่ได้นะครับใครยังไม่มีนะครับกระถางนี้โดนหรือเปล่านะครับผมนะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับโรสโรสนะครับผมนะฮะไม้ rare item นะฮะ ต่อมาเป็นเอ่อ เอ่อเพชรพระนครนะครับผมไซส์ใหญ่ๆโตๆนะครับผมด่างสวยๆนะครับผม ครับเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับเก้าสิบบาทนะครับเพชรพระนครนะครับ ต่อมาเป็นไม้ใบหอกนะครับหอก <coughs> หอกเหลืองทองส้มนะครับโชว์กระดูกนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับเอาไปเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ครับมีแบ่งสองกระถางนะครับผมนะฮะหอกเหลืองโชว์กระดูก คือเขาจะเป็นแบบพื้นทองส้มนะฮะก้านแข็งนะครับผมตอนโตนะครับผมนะฮะแล้วก็กระดูกเขาจะแตกดำ ดำนินเลยนะครับผมนะครับก็ เท่าที่ผมเห็นนะเขาไม่ได้เป็นบอนป้ายนะครับแต่เป็นบอนกัดสีนะครับผมนะฮะเหลืองทองส้มนะครับผมพื้นเขานะครับผมนะครับเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ครับเมล็ดอุสามณีนะครับใบหอกนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ อันนี้สีเทพารักษ์นะครับผม มีทั้งหมดสามสี่ต้นสามต้นนะครับผมนะฮะรวมต้นแม่ด้วยนะครับผมครับกระถางนี้หกสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้นะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดด่างแบบนี้นะครับคืออันนี้ต้นแม่เขานะ ก้านเบลเลอร์เลยนะครับผมและเขาก็มีหน่อออกมาข้างๆนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะฮะผมให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมทั้งหน่อทั้งหัวทั้งอะไรนะไปทำจำนวนนะครับ เป็นไม้ด่างไปเก็บเมล็ดเกสรได้เลยครับนะด่างแบบดุๆนะครับผมนะฮะ คือไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวพื้นเขียวหรือว่าเป็นพื้นน้ำตาลนะฮะแต่มีก้านกระดูกที่สวยมากเลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมหน่อนะครับ ต่อมากระถางนี้เป็นเพชรบุรีนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะฮะเป็นบอนใบหอกนะครับเพชรบุรีนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป เอาไปเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เจ้าสาวนะครับเจ้าสาว ครับเนี่ยฮะเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวนะขออนุญาตนะครับผมนะครับเอาต่อหน้าลูกค้าเนี่ยนะครับผมอาจจะขัดใจนะครับผมแต่ผมต้องการแพ็คง่ายแล้วผมจะลดราคาให้นะครับผมนะครับเอาแค่นี้นะครับผมนะครับเจ้าสาวนะครับผมนะครับสามสิบบาทนะครับผมเจ้าสาวนะครับผมเอาแค่นี้ครับผมพ่อค้าก็ประหยัดคือรับประกันเลยว่าหัวต้นใหญ่เลยนะครับผมผมให้แค่นี้นะครับ เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ สามสิบบาทนะครับผมใหญ่ๆบึ้มๆนะครับเขาขายกันอยู่ร้อยกว่านะครับผมให้สามสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้นะเป็นบอนป้ายไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดนะครับผมเป็นบอนบอนกราบนะครับผมนะครับเป็นบอนกราบนะครับไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับด่างแดงนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับพื้นแดงด่างป้ายเขียวนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อทับทิมทองใบกาบนะครับผมเอ่อไม้กาบนะครับผม ครับได้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับดูนะฮะดูเลือกไซส์นะครับผมกระถางนี้นะครับออกทองส้มแล้วนะครับขอร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมันอยู่ในกระถางหกแล้วนะครับผมนะฮะ ส่วน กระถางแปดแล้วนะผม ใบหอกทองคำนะครับผมนะฮะหอกทองคำนะครับสองร้อยห้าสิบนะกระถางแปดแล้วนะครับ นะฮะ มีหลายต้นอยู่นะครับไม้เหลืองนะครับผมนะครับ ดูนะฮะหอกทับทิมทองครับผมหอกทับทิมทองนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม่ใช่หอก เป็นบอนกาบนะครับผมกาบเหลืองนะฮะเหลืองนีออนนะครับผมแล้วก็ กระดูกส้มๆนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมานะครับเป็นบอนใบหอกนะครับหลอดใหม่นี้แบบผมแบบโคตรโดนเลยนะครับผมนะครับนะฮะนี่คือ เอ่อเขาเรียกว่ามงคลจักรวาลนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางนี้นะใหญ่ๆบึ้มๆนะครับผมนะฮะเขาขายกันสี่ห้าร้อยนะครับตอนนี้นะฮะผมขายสามร้อยห้าสิบนะกระถางนี้นะครับผมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมงคลจักรวาลนะครับ เอ่อกระถางนี้เป็นปีศาจแดงหน้าลูกตาลนะครับผมนะฮะปีศาจแดงหน้าลูกตาลนะครับผม นะกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมหอกเหลืองกระถางนี้นะครับผมหอกเหลืองกระถางนี้นะฮะ ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ นางรากสดนะครับผมนางรากสดนะครับใบเดียวนะครับผม คือรับประกันว่าหัวใหญ่นะครับผมกระถางนี้นะครับเอาไปห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะจริงๆนะฮาร์ฟเลยนะครับนางรากสดมีหลายหน้านะครับอันนี้เป็นหน้าลายไทยนะครับผมนะฮะ นะครับคุ้มๆครับผมห้าสิบบาทครับกระถางนี้นะครับ ต่อมากระถางนี้เป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางนี้นะครับไม้ด่างเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ไม้ด่างนะครับผมนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับผมไม้ด่างกระถางนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ออกจากกลมนะครับผมกลมแบบใบไทยป้อมๆอันนี้เป็นใบไทยนะครับไทยใบไทยด่างนะครับผมนะครับไม้ด่างไม้เมล็ดนะครับเป็นแยกหน่อนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ นี่ก็ไม้ด่างนะครับผมนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะกระถางนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ นะ มณีล้อมเพชรหน้าสวยๆนะครับผมนะครับ ดูหลอดใหม่นะฮะลูกค้า นะดูการป้ายนะครับผมป้ายแดง อันนี้ป้ายครับผม นะครับกระถางนี้นะครับดูมือพ่อค้านะครับเอาไปสองร้อยนะไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะเอาที่สบายใจนะครับหรือราคามณีล้อมเพชรจะลงนะครับแต่ผมเห็นว่าบางหน้าสวยๆเขาก็ยังพอไปได้อยู่นะครับอันนี้ก็ นะผมก็ให้สองร้อยบาทอยู่ดีนะครับคือผมอัพจากแปดลงมาเป็นเป็นหกนะครับเพื่อที่จะไปต่อนะฮะ อ่ะไม้กระดูกนะครับผมไม้โชว์กระดูกนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมใบหอกกระถางนี้นะครับ เป็นหอกอ่ะ ออกทองส้มๆม่วงๆนะครับผมนะครับ นะเป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับนี่หลอดใหม่นะครับผมนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะฮะ ครับมณีล้อมเพชรนะครับผมนะฮะดูนะครับ หน้าแบบนี้นะครับผม อ่าผมให้นะครับผมนะฮะเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อาจจะดูว่า อัษฎาวุฒิขายมณีล้อมเพชรทำไมขายสูงจังนะครับผมนะฮะนะเขาขายกันสิบบาทยี่สิบบาทแล้วตอนนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับผมผมขายร้อยนึง นะฮะ ครับอันนี้นะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับนะ ใบหอก ออกสีสนิมทองทองนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับผมกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดด่างเหลืองนะครับผมนะครับ เป็นลูกของแดงอันดานะครับผมนะครับนะกับเกาะเกร็ดนะครับผมนะแต่จะติดแดงอันดาเพราะว่าก้านเขาแข็งนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นชิ้นผ่านะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ กระถางนี้ได้อยู่ที่ เอาไป สองร้อยบาทนะครับผมนะฮะผมมีกระถางนี้ให้นะครับที่ว่ากระถางว้าวๆเลยนะครับผมผมขายอยู่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับวันนี้ผมปล่อยให้อยู่ที่ ปล่อยให้อยู่ที่ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับกระถางนี้นะครับสองร้อยห้าสิบกระถางนี้ขอสองร้อยนะครับได้แค่นี้เองนะครับผมนะครับผม คือ ผ่าแล้วมันมันเน่านะครับก็ได้ขึ้นมาสองอันแล้วก็โอ้โหด่างโคตรดีเลยครับทำโคตรยากครับตอนนี้ครับ ครับวันนี้นะครับสิบแปดนาทีนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ